สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
10 เรื่องน่ารู้จากพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยแมนซิตี้ได้คว้าแชมป์ไปอีกสมัย ขณะที่โอเลกุน่าโซชานำแมนยูไนเต็ดจบอันดับ 2 สำหรับ 4 อันดับแรกที่ดวลเดือดกันในเกมสุดท้ายอย่างเชลซี ลิเวอร์พูลและเลสเตอร์ เพื่อคว้าตั๋วเข้าแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนจบลงที่หงแดงคว้าอันดับ 3 หลังเอาชนะคริสตัลพาเลซไป 2-0 เชลซีแพ้วิลล่า 2-1 แต่ยังจบอันดับ 4 ในขณะที่เลสเตอร์ สละตำแหน่งผู้นำถึง 2 ครั้งในเกมกับสเปอร์และพ่ายไป 4-2 ส่วนฟูแล่มเวสต์บรอมวิชและเชฟฟิลด์ตกชั้น เป็นซีซั่นที่ทุกทีมไม่มีแฟนบอลในสนาม ก่อนจะได้เห็นแฟนๆกลับมาใน 2 เกมสุดท้าย เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศความตื่นเต้นอย่างมากสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า เรามาดูข้อเท็จจริงที่น่าทึ่ง 10 ประการจากพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 กันครับ 1. ฟูแล่มยิงได้ 9 ประตูจาก 19 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ออปต้าเว็บเก็บสถิติชื่อดังทวิตเรื่องนี้ก่อนที่ฟูแล่มจะแพ้เกมสุดท้ายของฤดูกาลคาบ้านให้กับนิวคาสเซิลความเลวร้ายของการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกของฟูแล่มได้รับการจดบันทึกไว้เรียบร้อย โดยสถิติในบ้านของพวกเขาคือสิ่งที่ทำให้สกอตต์ปาร์เกอร์ต้องคิดหนัก 2. เชลซีจบใน4อันดับแรกโดยไม่มีผู้เล่นคนใดทำประตูได้เกิน 10 ประตู แม้จะเซ็นสัญญาคว้าติโมแวร์เนอร์ในขณะที่แฟนส่วนใหญ่ที่ชื่นชอบที่ทีมมีแทมมี่อับราฮัมและโอลิวิเยชิรูอยู่แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้เชลซีได้ประตูจากบรรดากองหน้าของพวกเขาสักเท่าไหร่ โดยจอร์จินโญ่คือนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 โดยยิงไป 7 ประตู ส่วนเมสันเมาส์กับแทมมี่อับราฮัมและติโมแวร์เนอร์ทำไปเพียงคนละ 6 ประตูและเคิร์ตซูมาตามมาอันดับ 5 โดยยิงได้ 4 ประตู 3. เลสเตอร์แพ้ศึกท็อปโฟร์ในวันสุดท้าย ในฤดูกาล 2019-2020 เลสเตอร์ลงเล่นกับแมนยูไนเต็ดในบ้านเกมสุดท้ายโดยมีตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเดิมพัน โดยตอนนั้นปีศาจแดงมีคะแนนอยู่ที่ 63 คะแนน เลสเตอร์มีอยู่ 62 คะแนน ก่อนเลสเตอร์จะพ่ายไป 2-0 และจบอันดับที่ 5 และในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลูกทีมของร็อดเจอร์จำเป็นจะต้องชนะและหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากเกมของลิเวอร์พูลและเชลซี ซึ่งมันก็ดูดีสำหรับเลสเตอร์เนื่องจากเชลซีตามหลัง 2 ประตูต่อแอสตันวิลล่า อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ที่ขึ้นนำ2ครั้งในเกมกับสเปอร์กลับจบลงด้วยการแพ้ 4-2 ทำให้ต้องจบซีซั่นที่อันดับ 5 4. เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้เป็นประวัติการณ์ที่ 29 เกมในฤดูกาลนี้ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีฤดูกาลที่น่าจดจำ พวกเขาสนุกกับซีซั่นที่ยอดเยี่ยมในปี 2019-2020 ในฐานะทีมที่ได้เลื่อนชั้น แต่ในซีซั่นนี้พวกเขายิงได้แค่ 20 ประตูและแพ้ไปถึง 29 นัด 5. ไบรตันทำได้ดีและมีคะแนนที่เหลือเชื่อ ไบรตันจบอันดับ 16 ของตาราง แม้จะอยู่ใกล้โซนแดงตลอดทั้งฤดูกาล แต่พวกเขาก็ทำงานกันหนัก ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย จนรอดพ้นจากการตกชั้นได้อย่างเหลือเชื่อ 6. แกเรตเบลทำประตูเฉลี่ยทุกๆ 84 นาทีในฤดูกาลนี้ เมื่อสเปอร์เซ็นสัญญายืมตัวกับแกเรตเบลจากเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้จะมีปัญหาการบาดเจ็บและไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการลงสนามช่วยทีมมากนัก แต่เมื่อได้รับโอกาส เขาก็ยิงได้ถึง 11 ประตูและทำ 2 แอสซิสต์จาก 20 นัดในพรีเมียร์ลีก โดยลงตัวจริงแค่ 10 นัดเท่านั้น 7. อาร์เซนอลอดไปยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปี หลังจากการคว้าแชมป์เอฟเอคัพเมื่อฤดูกาลก่อน ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลจะถดถอยลงไปเรื่อยๆ พวกเขาผลงานในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่น่าผวา ก่อนจะดีขึ้นอย่างมากหลังบ็อกซิ่งเดย์ มีเพียงแมนซิตี้กับแมนยูไนเต็ดเท่านั้น ที่สามารถทำแต้มในพรีเมียร์ลีกมากกว่าอาร์เซนอลนับตั้งแต่บ็อกซิ่งเดย์ แต่นั่นไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบศึกยูโรปาลีก ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปีที่พวกเขาไม่ผ่านเข้าไปเล่นบอลยุโรป 8. แฮร์รี่เคนจบฤดูกาลด้วยการทำประตูสูงสุดและแอสซิสต์สูงสุดในลีก ทนามอสเปอร์เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างสดใส โดยแฮร์รี่เคนและซงเฮงมินยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ก่อนผลงานจะ drop ลง จนกุนซืออย่างมูรินโญ่ต้องกระเด็นตกเก้าอี้ไป ซึ่งแม้ว่าฟอร์มการเล่นของเพื่อนร่วมทีมจะไม่ดีนัก แต่เคนก็ยังสร้างสรรค์ประตูให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่อง น่าเสียดายที่แม้จะเป็นกองหน้าที่เก่งมีประสิทธิภาพ แต่สเปอร์ก็ทำได้เพียงจบอันดับ 7 ในพรีเมียร์ลีก